ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อย่าลืมนะเขาฝากรถได้นะพี่ นี่เป็น gameplay อีกแบบของจีได้เอ้ยมันมันมันแบบแล้วว่าผมพลาดเว้ยผมพลาดจริงผมพลาดจริงผมพลาดจริงผมไม่รู้กฎไอ้นี้จริง ผมไม่รู้กฎนี้จริง
เดี๋ยวเราจะไปดูคู่ไหนตีกันก่อนไหมครับ
ไม่ไม่ไอ้กฎไอ้ไอ้กฎไอ้เนี่ยไอ้กฎที่ว่าใส่หน้ากากแล้วไม่แล้วผู้เสียอะไรก็ได้นี่คือกฎประเทศหรือกฎตำรวจ เรนดี้ไม่อยากรู้อันเนี้ย
ประมาณว่าคือกฎประเทศมันใช้เสียงมามาไอ้นี่ไม่ได้พี่มากำหนดว่าเป็นใช่ครับ
อ๋อมันคือกฎประเทศใช่ไหม อ๋อโอเค
ระบุตัวไม่ได้พี่
โอเคโอเคมีเรื่องแบบแปลกๆเงี้ยพี่รู้อีกปะขอทีเดียวเลยมีว่าแบบแปลกๆอ่ะแบบเนี้ย
โอ้โห โหพูดยากเหมือนกันพี่ผมนึกไม่ออกอ่ะมันต้องสถานการณ์จริงถ้าเจอ
เคส by เคสอะพี่
แต่พี่พิมพ์กดเพิ่มก่อนหากกรณีที่เจ้าที่ทำร้ายสามารถใช้ลูกกระสุนปืนได้
แต่มีนะพี่มีกรณียกเว้นเช่นเราอยู่ในลานลานลานบินอย่างเงี้ย
บริเวณ
คือลาน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รันเวย์อ่ะ
เสียงรอบข้าง
ที่มันจะไม่มีพุ่มแอบไม่มีมุมแอบแน่นอนอันเนี้ยการันตีได้ว่าเป็นเขา
อ่า อ่า อ่า
ไม่มีคนอื่นแน่ๆยืนกันอยู่หนึ่งคนใช่ครับ
อ๋อในบริเวณที่ไม่มีพ็อปอะพูดง่ายๆ อ่าอ่าอ่า
ในบริเวณที่แบบแอบไม่ได้ไม่มีรถไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีเรื่องนี้ปะระยะสายตาสายตานี้เฮียอะไรนี่อีกปะ
อ่าใช่พี่ใช่ครับ
มันคือไงอะ
ก็ถึงบอกพี่ถ้าถ้ามัน ถ้าสมมติเนี่ย <coughs> ผมยืนอยู่สนามบิน
อืมอืมอืม
ล่างกับพี่ สองคนเป็นพื้นปูนเรียบๆสนามแบบโคตรใหญ่เลยไม่มีคนอื่นแน่ๆอันเนี้ยระบุได้ว่าเป็นพี่แน่นอน ต่อให้ใส่หน้ากากหรือปลอมตัวขนาดไหนก็เถอะอันเนี้ยระบุได้
แต่เขาถ้าเขาออกไปแล้วเขากลับมามันก็ไม่ใช่เขาแล้วนะ
อ่าใช่พี่ เพราะฉะนั้นปัญหาในตัดปัญหาส่วนนี้คือเราต้องจับเขาให้ได้ตรงนั้นเลย
ใช่ คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยในในกรณีที่ถ้า พี่ไม่อยากมีคำว่า ระยะสายตาคือ
ครับ
เราจะพิมพ์ไปเลยว่าว่า ไอ้เหี้ยแบบว่า มันจะมีระยะสายตาคือเหี้ยอะไรวะคือพี่ไม่เข้าใจเลยคือแบบในสายตาคือถ้า ถ้าตัวอย่างนะเมื่อกี้ถ้าเผลอเผลอหลุดอย่างหนึ่งคือ คุณไม่เห็นคนเดียวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันเหี้ยมัน
ครับ
ช่องโหว่ชิบหายเลยวะ
เยอะครับเยอะเยอะ
ถ้าอย่างนั้นเราบอกว่าอะไรดีวะบอกว่า คือพี่ไม่อยากให้มีคำว่าระยะสายตาเหี้ยอะไรเลยอะ
อ่าใช่ไม่ต้องมีพี่คือ เอาง่ายๆถ้าเราพลาดเราจับไม่ได้เราไม่ชัวร์ปล่อยแม่งเลย
อ่าก็คือเอาง่ายถ้ายิงไม่ตายตรงนั้นอ่ะหยิบขึ้นมาไม่ได้จบถูกปะ
ใช่ครับใช่ตัดปัญหาพี่ในการมาตามมาอะไรมันเหนื่อยถ้าเรื่องตามแล้วคุยเนี่ยยาวถ้าเจอแถอะถ้า
อืม
ก็ประมาณถ้าโจรเลเวลเยอะก็ก็เหนื่อย ถ้าโจรเลเวลน้อยเราเข้มสักสองสามทีมันก็กลัวแล้วครับ
เมื่อกี้กูดึงหน้าจนหน้ากูจะขาดอยู่แล้ว
หรือ
ใช่พี่
หรือว่าในกรณีที่แบบสมมติว่าเราตามเขามาเราควร
ฮัลโหลครับพี่ก๊อฟ
ครับ
มีรูปหลักฐาน
หนูเจมส์นะพี่ก๊อฟ
อ่าก็
ทีซี ได้เรียกเดอะริปเปอร์หรือเปล่าครับ
อย่างแรก
ใช่ครับเนี่ยมาคุยเรื่องเงินนี่แหละเราเรา
อ๋อพอดีเจมส์เพิ่งเข้าเมืองมาครับพี่
เรา อ่าฮะเราถึงไหนแล้ว
เห็นป๊าป๊าบอกตอนนี้หนูหนูฟาร์มกันอยู่ครับเรื่อย
เราเราคุณวันละวันไหนนะสองอาทิตย์ปะ
พี่พิงขออนุญาตกินข้าวแป๊บนึงนะ ไม่ได้กินข้าว
ๆสามสามอาทิตย์ค่ะ
สามอาทิตย์เลยเหรอใช่ปะพี่จำไม่ได้
ใช่ที่คุยกันไว้สามอาทิตย์นะ
เอ่อวันสุดท้ายวันไหนครับ
สุดท้ายน่าจะวันที่ยี่สิบห้าหรือเปล่าคะถ้าเจมส์จำไม่ผิด
อ่าโอเคโอเคโอเคครับเดี๋ยวพี่ติดต่อมินทีนึงโอเคครับเจมส์ครับมินเขาบอกว่าเขาไอเดอะริปเปอร์เขาบอกว่าเขาคุยกันไว้วันที่ยี่สิบห้านี่ไม่เกินที่ยี่สิบห้าไม่ได้ยินเสียงอะปากขยับไม่ได้ยินเสียง
ได้ครับ
เราจะถามความคืบหน้าเขาเฉยๆไม่ได้จะแบบแชทบางทีแชทเขามาถามไงพี่ไม่ใช่แบบติดต่อไม่ได้เราก็ไม่รู้เรื่องอะไรอย่างงี้มันก็แบบแปลก
อ๋อโอเค อ่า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  ถ้างั้นเราจับเคสแล้วก็ เอฟ สิบสอง ได้ก็ใช้เลยแค่นั้นอ่ะสองอย่างพอถ้าจับไม่ได้ก็ปล่อย เอฟ สอง ไม่ได้ก็ปล่อย
แต่เพื่อความชัวร์แต่ยังไงคือเขามีประสบการณ์อยู่แล้วถ้าเขาจะทำอะไรเราผมมั่นใจว่าเขาต้องปลอมตัวมา
อืมอืมอืมแต่เรื่องเกาะนี่เรื่องเกาะพี่จำไม่ได้ว่าเขาใส่หรือเปล่าวะ
แน่นอน ครับพี่
แต่เอาจริงอ่ะพลาดเรื่องเสียงเนี่ยแหละไอ้เหี้ยหงุดหงิดมากเลยตอนเนี้ยหงุดหงิดจัดๆเลย
หรือว่า reset ถือว่า reset
ไอ้เหี้ยหงุดหงิดมากอะไรกูหงุดหงิดมาก
<laughs>
ไม่พี่พี่พี่แดนแล้วถ้าสมมุติว่าอ่ะเรา F
กูกูแค้นจัด
F สิบสองไม่ทันตอนตอนเขาอีโมใช่ไหมพี่
ครับ
แต่เราไป
อืม
F สิบสองตอนเขานอนอยู่ได้ไหมคือแบบ
พี่ว่า
เขาเขาโดนเรายิงอ่ะ
ก็คือในกรณีที่จะ เอฟ สิบสอง เนี่ยเขาปลอมตัว เอฟ สิบสอง ไปก็เท่านั้นครับแค่ฆ่าเขาตายแล้วเรียกกำลังเสริมแล้วเอามาแค่นั้นจบคือมันจับมากง่ายมากยกเว้นเราโดนกระทืบทั้งเมืองอ่ะเราถึงจะไม่รอดค่าปรับเราแพงมาไม่มีใครกล้าเสี่ยงหรอก
นี่ขนาดกูออกค่าปรับมาแพงเลยนะ
ใช่คือพี่อยู่สองคนไงครับเขาถึงกล้า
ถ้าพี่แค่พี่อยู่ข้างในแทนนะไอ้เหี้ยเอ้ย
ใช่แกพี่โดนกับตัวแรกๆที่ผมโดนนี่ผมแบบ
กำจริงมันกำมันหงุดหงิด
หืมเลยอะหืมเลยอะ
มันแบบว่ามันแบบนิดเดียวแบบนิดเดียวอ่ะไอ้เหี้ย
เยอะพี่ในส่วนที่แบบผมเคลียร์คดีที่แบบรู้ทั้งรู้ว่าแม่งเป็นคนปล้นอ่ะแต่แม่งไม่มีหลักฐานในการไอเนี่ย
ใช่เอาผิดไม่ได้เออกำไอ้เหี้ยมันเป็นเหี้ยตรงนี้ได้แหละประเด็นอะ
ก็ได้แค่กำหมัด ใช่แล้วผมแบบ
แล้วประเด็นคือแม่งพี่สลบไงจะพูดเหี้ยอะไรเยอะก็ไม่ได้
อ่าใช่พี่ ใช่ถ้าจะนอนกำหมัดเงี้ยพี่คนตายไม่มีสิทธิ์พูดอันนี้เรื่องจริงเลย
ไอ้เหี้ยมันอื้อหือ
รับบทเด็กขี้แค้นเลยตอนเนี้ย
พี่ก็พี่พี่พี่ พี่ก็พี่ก็คิดทำไมมู่มันไม่ยิงวะ ไม่ชุบอยู่ต่อหน้าชุบคนที่ปาดกูอยู่ต่อหน้ามึงไม่ยิง
ใช่อ่าสมมติถ้าเป็นในกรณีนั้นใช่ไหม เดโมต้องฆ่าสอง ฆ่าสองเสร็จชุบพี่ก๊อฟ จบแค่นั้นนะจบเลย
ไม่เดี๋ยวพี่ว่ามันกลัวเพราะว่ามันโดนรอบแรกมามันโดนนี่ไงโดนที่ว่าเราไปยิงยิงคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องมั่วไง
ครับ อืมอย่างที่บอกคือเรารับผิดชอบไหวถ้าอันไหนเราไม่เข้าใจหรือเราไม่ชัวร์เราถาม
นะ
อันนี้คือกรณีที่ดีที่สุด
ฮะ
เพราะยังไงผมรับมาเดี๋ยวผมเราเป็นคนรับผิดชอบเราเอง
ใช่เดี๋ยว ไม่รู้อะ
ถ้า
ถ้าผิดก็ให้มันผิดที่ผมด้วย
ถ้าถ้าอย่างนั้นน่ะพี่ว่าในในเอาเดี๋ยวเราเขียนกฎชัดเจนเลยว่าในกรณีที่หากมีเกิด
เฮ้ยเฮ้ยเอามาเฮ้ย
หากกรณีเกิดเหตุทำร้ายเกิดขึ้น
เอาเฮ้ย
อืม
ไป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 ดิไปดิไอสัตว์ไปดิ
เฮ้ยเอา
ไปสิไอสัตว์ พี่พี่ยายา
จับก่อกวนหมด
แหมเขาเพลินกันเลย
ทรง เออทรงจับก่อกวนหมด แล้วแล้วประธานกูเอาให้ ประธานกูเอาให้แค่นั้นเนี่ย
ชอบเลยอ่ะ
ประธานกูเอาให้ นี่ป่ะไอ้โม่ไอ้หัวหมีเฮี้ยนี่ป่ะตัวนี้ป่ะเขา
เออนี่แหละตัวนี้แหละ
เออแต่เขาจำไม่ได้หรอกเขาเขาสลบอยู่เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้เขาไป
ตัว ตัวนี้แหละตัวนี้แหละพี่
แต่ปล่อยเขาไป วันพระไม่มีหนเดียวไอ้เหี้ยให้เขาไป
ตัวนี้เลยเนี่ยตรงนี้เลยเป๊ะเลย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปถ่ายมีว่าไปถ่ายมี ถ่าย TikTok ว่าทอมโสดอ่ะ ไป
ไม่เป็นไรแต่ท่านประธานจัดให้เดี๋ยวท่านประธานส่งทีละคนเลยก่อคนในทีซีอ่ะ ท่านประธานเนี่ยเอาไงครับไอ้หมอชุบไหมหรือ ทบทีละคนใช่ไหมท่านประธาน หมอชุบทีละคนก็ได้ครับทีละคนครับ
เก็บ
สู้ๆครับพี่ค่อยแก้เสียหมดนี่นะเบิด น้ำติดใช่เราจะเจจ่ายแล้ว ท่านประธานกูท่านกูท่านกูกำลังเอาหมดคันเลยเฮียเดินเงียบเลย ท่านประธานกูเอาหมดคันเลยเฮีย เดินเงียบกริบเลยนะประธานกูเอาให้
ตื่นคนสุดท้ายซวยใครเอางี้เก็บบินคนที่ตื่นคนสุดท้าย
ท่านประธานสวยจัด
เกิดจัด
เก็บที่ก๊อฟเพื่อนผมเลยครับก๊อฟเพื่อนรักครับผม แบ่งวิ่งไปละเท่าไหร่ครับหมอ เก้าแปดแปดเท่าไหร่เท่าไหร่
เจ็ดพันสองครับ
เย้ กูก็นั่งมาด้วยเฉยๆไม่ได้มีเจตนาเลยเลย
เจ็ดพันสอง
กูก็นึกว่าไปไหนไอ้เหี้ย
หัวใจพี่ หัวใจทีซีมีรอยช้ำ สุขอุลา
มันว่ะ
พี่วันเนี้ย
มันว่ะ
แน่นอนมัน
ว่ะ
อย่าให้ถึงทีเราพี่
เฮ้ยเขายิงเรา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  เขายิงเราไปดิไปดิไปดิเร็ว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 เอาคันให้ได้เร็ว เอาคันให้ได้เอาคันให้ได้เอาคันให้ได้ กระบะกระบะกระบะเร็ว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 
หาไม่เจอแล้ว
เฮ้ยได้คนหนึ่งได้คนหนึ่งได้คนหนึ่งได้ท่านประธานได้คนหนึ่งท่านประธานได้คนหนึ่ง
ส่งรถมาคนหนึ่งอ่ะ
ท่านประธานได้คนหนึ่งท่านประธานได้คนหนึ่ง
โทษโทษโทษพี่
ไปเลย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 
อันดีกว่าไปดูบ้าน
แต่อย่างนี้เราถือว่าเราใส่คดีให้เขาได้ครับเพราะเราเพราะเขาก่อกวน
ใช่เขาก่อกวนเขาก่อกวนได้ไม่แต่แต่คนที่ยิงล่วงรถมาน่าจะไม่รู้โดนหรือเปล่าวะ แต่พี่เขียนว่าถ้ามีบุคคลอื่นอยู่ในนั้นน่ะพี่เอาหมดนะแต่ต้องพี่อ่านกฎแป๊บนึงเดี๋ยวพี่อ่านเข้าคุมกฎใหม่ เจอป่ะเจอป่ะ
เขาอยู่ในบ้านแล้ว ไม่น่าได้แล้ว
ตั้งแต่อยู่ในบ้านแต่ไอ้เหี้ยเออคือที่อยู่ในบ้านน่ะ
จะรับบทเด็กขี้แค้นเกินไปไหมพี่
เออช่างมันเถอะไปไปไปกลับเถอะ แต่แค้นแค้นอยู่นะแค้นจริงนะ เรื่องนี้ไม่เถียงนะแค้นจริง เรื่องนี้แค้นจริงเรื่องนี้แค้นจริง แล้วคนที่มาอยู่หลังรถกระบะที่รถร่วมคนเดียวนี่เอาไงแดนดี้ พี่อ่านกฎแป๊บนึง ห้ามาก่อกวนสร้างความวุ่นวายในสำนักงานโดยขาดทางฝ่าฝืนแบบแผนแผนหนึ่ง แล้วก็
ไง
เออกำลังมากำลังนี่มา
จับก่อกวนเนาะ
ใช่ก่อกวน ไม่แต่เขาแต่คือเขามาเป็นกลุ่มอย่างนั้นอ่ะก็คือมาด้วยกันแล้วก็รับผิดชอบด้วยกันปะ
ก็ใช่ก็โดนหมดแหละก็โดนเหมือนกันเนี่ย
อ่า ก่อกวนก่อกวนท่านประธานบอกก่อกวนท่านประธานก่อกวนได้คนนี้ ก่อกวนแสนหนึ่งครับท่านประธาน
เท่าไหร่นะ
แสนหนึ่งครับ
แสนนึงเลยเหรอ
ใช่
โอ้ใส่บินแสนยังไงนะ
แต่ท่านประธานแพงไปแล้วแต่ท่านประธานครับเดี๋ยวได้ลดให้ในกฎในกฎ
ไม่รู้ออกกฎไว้เท่าไหร่อ่ะ
ในกฎไว้แสนหนึ่งครับเขียนไว้แสนหนึ่ง
แสนนึงเลยเหรอ
ใช่ทำไมท่านประธานถามเดี๋ยวแสนหนึ่งเลยเหรอ ถ้า ถ้าแพงไปเดี๋ยวผมปรับให้ครับ
ไม่ไม่ไม่แพงหรอกดีแล้ว
อ่าโอเค
ลองคนแรกเลยแล้วกัน
โอเค
เพราะว่ามาด้วยกัน ไม่ต้องขอโทษปิดตลอดชีวิต
โชคดี
ผมเขียนไปแสนหนึ่งอ่ะ
โดนรับน้องเลยเป็นไงพี่
โอเคไปแสนหนึ่ง
อิ่มๆเลยสบายๆ กอดพี่ไว้หน่อยน้องพี่ดุไปนิดนึงอ่ะ
แสนหนึ่งเหรอ
เออไม่เป็นไร
ไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธ
บินเลย
เออเออ
ไม่โกรธ
ถึงแสนไปเนี่ย
อย่าไปคิดมากหน้าที่
ไม่โกรธ
บอกแล้วถ้าผิดด้วยพี่ผิดพี่ผิดด้วยเว้ย
มัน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 ผิดพลาดจริงๆมันผิดพลาดจริงๆเออ
ไม่เป็นไรพี่
เพราะว่าพี่พี่ผิดในเรื่องที่อยู่เอาเรื่องศพไปพูดนั่นแหละที่ผิดพลาดอ่ะไอ้เรื่องที่ว่าไอ้นั่นอ่ะไอ้เสียงอ่ะ
ครับ ไม่รู้ว่าแต่ผมเห็นที่ผมเห็นน่ะคือเขาไม่ได้ใส่เสื้อเกราะ
เออใช่ไหมเถอะเราไม่มีหลักฐานถ้าอย่างที่บอกมึงเถียงไปว่าใส่
อืมจริง
เราไม่มีถ้าเรามี เอฟสองให้เขาดูอ่ะ
คือเราเราไม่มีรูปอ่ะ
ใช่
ใช่ใช่
ในกฎ
นั่นแหละหลักฐาน
พี่จำว่าในกฎพี่เขียนว่า เอฟ สองได้นะนึงนะ
ได้พี่ได้เป็นหลักฐานในการประกอบอยู่แล้วแต่ ไม่ทันไงพี่
เนี่ยเนี่ย
เอสอง
คือ
เนี่ย
ไม่ทัน
คือคือคือ เอฟ สิบสองคือมันจะแน่นขึ้นมากกว่านี้ไงพี่
เนี่ยที่ที่
ใช่
คือเราเราไม่ใช่แบบสายตา
พี่บอกอะว่าสามารถใช้ เอฟ สอง ในการไอ้นั่นได้อะดูในกฎอะเห็นปะ
หมอชุบเลยชุบไปหน่อย
ใช่ครับ ใช้ได้
เนี่ยพี่เขียนไปแล้วอะ
จำคุกกี่นาทีอ่ะ
ไม่มีจำคุกครับพี่ ไม่ได้เขียนจำคุกเลยครับ
ปรับแล้วแสนหนึ่งอ่ะ
ใช่เราเราจะ
มีแค่ค่าปรับอย่างเดียวเลยพี่
ได้ไหมครับปรับเดียวครับ
ไปโรงพยาบาลแล้วกันนะใส่บินไปแล้วแสนหนึ่ง
ได้ครับเอาลงมาเลยครับโอเคครับ
ใช่ครับ อิ่มแต่ต้องจ่ายด้วยไม่จ่ายทำอะไรไม่ได้
ขอตังค์ที่เพื่อนเขาแล้วกัน
ถ้าท่านยิงไหวด้วยประเด็นอะ ได้มาคนหนึ่งเขาว่าปะ
ว่าเอาเอาจริงๆมันก็ เนี่ยต้องถือปืนทีหลังจำไว้ต้องถือปืนต้องเตรียมรถด้วย
จริงจริงจริง
แต่ในกรณีแบบนี้
รถรถรถผมมันบั๊ก
ไหนวะ อยากจับแต่ทำไม่ได้ไง <laughs>